บ่าวทีสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะนะฮะมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวัน พุธนะครับที่ 29 นะครับตุลาคม 68 นะครับอ่ะนะครับตามกันต่อสำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมนะสมาชิกนะครับขอสรุปผลในรอบที่ผ่านมาก่อนเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ 27 ในสมาชิกนะครับเนาะนะครับจะรู้ร่วมนี้หนึ่งนะเข้ามาแล้วขอบคุณเรื่องหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับผมเนาะนะครับ สำหรับรอบนี้ก็คัดเน้นคือเก่าเนี่ยมาชิกสลับสูตรแนวทางเนาะตามแนวทางสูตรเดิมนะครับผมนะครับ ไม่ชัดเจนอย่างไรไม่เข้าใจอย่างไรสมาชิกสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้นะครับ อ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอบคุณไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะครับสำหรับรอบนี้ก็คัดเน้นคือเข้านั่นแหละนะครับผมอ่ะนะครับสรุปผลนะครับในรอบที่ผ่านมานะครับผม สรุปผลนะ6ตัวนะครับลาวพัฒนาที่เขาประกาศผลเนาะนะครับ42 24 12เนาะนะครับ42 24 12นะครับ นะครับ4กับ2นะครับมี1แรมมาอยู่1ตัวในมาชิกสลับ ในชุดประกาศผล6ตัวเนาะนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันผมเด่น4กับ5นะสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ อ่ะนะครับผมลาวพัฒนาผมในสมาชิกประจำวันนะครับจันทร์ที่ 27 เนาะนะครับเดือนตุลาคม 68ในสมาชิกนะครับเนาะนะครับวันจันทร์ในสมาชิกผมเด่น4กับ5 5กับ4นะสำหรับในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับผมนะครับแต่ว่าในตัวเด่นเนี่ยนะครับวงสีแดงคือในตัวเน้นเนาะนะครับอันนี้ผมเวลาผมไลฟ์นะครับ18 นาฬิกาเนาะผมก็มาเน้นนะครับว่าสลับตัวเด่นตัวเดียวเนี่ยผมเน้นตัวไหนนะแต่ในรอบที่ผ่านมาผมเด่น4นะเด่น4นะครับสำหรับรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับสรุปผลที่เขาประกาศผลนะ42นะครับ2412เนาะ2412ในชุด4ที่นั่งในสมาชิกนะครับเนาะ6ตัวนี่ก็2 4 2 2 4 1 2เนาะนะครับเด่น4มีตัวไหนมั่งของผม47 48 49นะครับผมไปซะสูงเลยนะครับอ่ะนะครับ เด่นตัวเดียวเด่น4เนาะสำหรับรอบที่ผ่านมานะครับโอ้สำหรับสายออกกำลังกายถือว่าได้ชื่นใจเลยนะครับสำหรับรอบที่ผ่านมา4ลงเนี่ยมาชิกแต่จับคู่ไม่เข้านะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมา5ไม่ลงเนาะนะครับผมเนาะนะครับ2 4 1 2เนาะโอ้โหนะครับ อันนี้42อีกนะครับผมอันนี้24เนาะนะครับเอ้านะครับกลางวันลงไหมยังไม่ลงนะกลางวันยังไม่ลงลง1ตัวนะ379เนาะนะครับ379นี่กลางวันไม่ลงในรอบวันจันทร์นะครับผมนะครับอ่ะเรามาดูสายด่วนนะครับสายด่วนก็ไม่ลงในมาชิกสลับในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับ นะครับสายด่วนเนี่ยนะครับ746แล้วก็158เนาะนะครับ2412ไม่มีนะผมมี1อยู่แต่ไม่มี มี14เนาะแต่ไม่มี2ขาด2ไปสลับในทางสายด่วนอ่ะนะครับขออภัยไว้ด้วยกันแล้วกันนะในด่วนแล้วก็ในชุดจับคู่เนาะแต่ว่ามา ในตัวเด่นอยู่สำหรับในรอบที่ผ่านมาก็ทำเต็มที่เลยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับ พิสูจน์เป็นทางในสมาชิกแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับในทางผมทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดสำหรับรอบนี้ก็คัดเน้นคือเก่าเนาะตามกันต่อในสมาชิกสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาผมประจำวัน พุธที่ 29 นะครับผม ตุลาคม 68 เนาะนะครับตามกันต่อในมาชิกนะครับยังตามสูตรเดิมนะยังตามสูตรเดิมถ้าเกิดชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้เนาะนะครับ ผมก็จะมีไลฟ์นะ 18 นาฬิกาเนาะนะครับถ้าเกิดที่มาชิกนะครับ ก็มาพบปะพูดคุยกันเนาะนะครับนะครับตามกันต่อในมาชิกนะครับผม สำหรับในรอบที่ผ่านมานะผมไลฟ์ชั่วโมงเดียวเนาะนะครับผมขออภัยไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับ ลาวพัฒนานะครับรอบนี้ก็คัดเน้นคือเก่าเนาะนะครับ ลาว วันที่29เลยนะฮิมาชิก9/10นะทับ68เนาะนะครับผมนะครับ เก็บปากกาสีแดงก่อนใจร่มๆนะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮิมาชิกนะครับผม สายฮิมาชิกที่มาติดตามใหม่ก็อย่าลืมทักทายด้วยเนาะนะครับส่งสติกเกอร์เวลาผมลงคลิปนี้ระบบจะได้แจ้งเตือนนะเวลาผมไลฟ์ในระบบจะได้เด้งนั่นแหละนะครับผมมาดูตัวเด่นนะสลับสายออกกำลังกายเนาะนะครับ เด่นนี่นะครับสลับในรอบนี้เนาะ3 กับ 4 นะครับผมเด่น3 กับ 4 นะสลับลาวพัฒนานะประจำวัน พุธที่ 29ในมาชิกนะเนาะนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะสลับสายออกกำลังกายเนาะนะครับบางทีเข้ามาเป็นคู่นะครับ3 4 4 3เนาะนะครับสลับเด่นตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมมาเน้นเวลาผมไลฟ์นะครับ18 นาฬิกาเนาะนะครับ แล้วก็ตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะเด่น3มีนะครับ39นะ30 31นะเด่น3เนาะนะครับและเด่น4อ่ะ46นะ47นะ48นี่มาชิกนะครับ เบิ้ลนะ33 44นะสำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับยิ่งปลายเดือนเนี่ยต้องระวังเบิ้ลนะเฮมาชิกนะครับผมเนาะ นะครับรอบก่อนนี่มาเบิ้ลอยู่นะ นะครับผมนะครับมาดูในตัวนี้นะ3 4 4 3นะบางทีเข้ามาเป็นคู่เนี่ยมาชิกเด่น3ก็จะมี39 30 31เด่น3ผมเน้นนะครับ31 13นะสลับเด่น3และเด่น4นะครับ49 47แล้วก็48นะผมเน้นนะครับสลับเด่น4เนาะ ทุกตัวเลขถือว่าคัดเน้นหมดเลยนะครับผมเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยเนาะนะครับบางทีก็ต้องระวังในตัวรองเลยนะเฮมาชิกนะครับเนาะสลับซ้ายกระโดดหัวนะครับติ๊กติ๊กนะผมเอาเฉพาะในตัวเน้นนะครับ ดูแล้วกันถ้ามีกำลังเนาะนะครับระหว่าง6กับ9เนาะ3 3 4 4นะสลับในทางเบิ้ลเนี่ยมาชิกนะไว้ใจไม่ได้เนาะสลับในทางเบิ้ลนะครับผมแคปเลยนะสลับมาชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับแล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวเนาะ ไม่ชัดเจนยังไงพิมพ์คอมเมนต์เลยนะเฮมาชิกนะเนาะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ 3 ตัวเด่นเนาะ 3 ตัวเด่นเด่น 3 ตัวนะครับ ชุดแรกเนาะ 0 3 1 นะครับ 6 4 7 นะ แล้วก็ 7 4 8 นะสำหรับในชุด3ที่นั่งก็ 3 ชุดอีกเหมือนเดิมนะครับชื่นชอบแคปเลยนะครับ 3ที่นั่งยังนะครับเฉียดไปเฉียดมาช่วงนี้ นะครับอันนี้ผมจะไว้เขียนเด่นกลางวันเนาะนะครับเวลาผมไลฟ์นั่นแหละ18 นาฬิกาเนาะนี่คือจะไว้เขียนเด่นกลางวันนะครับ ในรอบวันพุธนะครับผม เดี๋ยวมีเลขตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ นะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะสมาชิกสลับในทางลาวพัฒนานะทางช่องบ่าวทีพารวยนะประจำวันพุธที่ 29 นะครับตุลาคม 68ในสมาชิกนะเนาะเป็นลาวพัฒนานั่นแหละนะครับ3443นะครับในตัวเด่นเนาะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นนะบางทีเข้ามาเป็นคู่ต้องระวังด้วยเนาะสลับเด่นตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมมาเน้นเวลาผมไลฟ์นะครับทักทายที่สมาชิกนี่แหละ18 นาฬิกาเนาะนะครับสำหรับ สายออกกำลังกายในสมาชิกนะครับแล้วก็ เด่น3มี39 30 31นะครับสลับเด่น3เนาะนะครับและเด่น4อ่ะ46 47 48นะครับสลับเด่น3ผมเน้น31นะครับ3113เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะสมาชิกสลับตัวเลขเนาะจะปลอดภัยนะครับบางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยเนาะนะครับผมและเด่น4อ่ะ46 47 48ผมเน้น47นะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับคือกันนะครับผมสลับตัวรองก็ต้องระวังด้วยเนาะนะครับสลับซ้ายกระโดดหัวดูแล้วกันระหว่าง6กับ9นะครับผมเอาเฉพาะในตัวเน้น ไม่มีในตัวเน้นนะแต่ผมติ๊กติ๊กไว้นะครับผมให้เฝ้าระวังเนาะนะครับ3344นะสลับในทางเบิ้ลนะครับเบิ้ลก็ยังไว้ใจไม่ได้เนาะนะครับแคปเลยนะสลับมาชุดจับคู่เด่น2ตัวและ3ตัวเด่นก็มี 031 647 แล้วก็ 748 นะอันนี้คือในชุด3ที่นั่งนะครับผม ก็จะประมาณนี้สลับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวันพุธที่ 29 เนาะนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับฮิมาชิทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันสลับในรอบนี้เนาะนะครับขอให้มาสองนั่งสายนั่งสำหรับวันนี้ก็คัดเน้นคือเก่าในฮิมาชินะครับอันนี้จะไว้เขียนเด่นกลางวันเนาะนะครับเวลาไลฟ์ทักทายฮิมาชิในละ18 นาฬิกานะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากฮิมาชิขอบคุณทุกๆการติดตามจากฮิมาชิที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับฮิมาชิที่มาติดตามใหม่นะอย่าลืมทักทายสวัสดีหรือจะส่งสติ๊กเกอร์ได้หมดนะครับเวลาผมลงคลิปหรือว่าเวลาผมไลฟ์ระบบจะได้แจ้งเตือนไม่งั้นระบบไม่เด้งนะก็ ในวันพุธที่ 29 นี้นะผมก็จุด ธูปมงคลกุมารไข่จุดเสริมนะครับจันทร์พุธศุกร์เนาะเป็นแนวทางมงคลในมาชิกนะครับผมอ่ะนะครับผม ไว้เจอผมคลิปต่อไปนะสมาชิกสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามพี่สมาชิกอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับโชคดีของทุกคนสวัสดีนะครับ